กำลังเริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มตั้งเสาขึ้นแล้ว สบายดีสุขุสุคนเด้อสบายดีสุหมองสุบอน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่เนาะพี่น้อง
นั่นแหละเจ้าอันไหนเจ้าน่ะเปิดเจ้าน่ะ
มีธง
เออแล้วมันมาเรื่อยๆเว้ย มันก็สิเข้าใกล้อยู่หันเบิดแล้วคันเนี่ย เอาตัวนั้นใส่แล้วก็
ไก่ขอขอบใจแม่หลายๆเด้อ แล้วก็ขอบใจ อ่า <coughs> ท่านผู้ใหญ่เนาะ หลายๆคนหลายๆท่านเนาะ ที่คอยให้กำลังใจไก่แล้วก็สนับสนุนไก่เนาะ อ่า ในส่วนนี้เนาะ ส่วนหลังคานี้เนาะก็ขอขอบใจแม่ ทาง USA เนาะเพิ่นได้มาสมทบทุนนำห้าร้อยเหรียญเนาะพี่น้อง ขอให้ท่านแม่นั้นอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเนาะ ไก่ก็บ่มีหยังสิตอบแทนท่านเนาะ นอกจากคำอวยพรอวยชัยแล้วก็ อ่า เป็นคนดีของสังคมเนาะ แล้วก็ของพ่อแม่เนาะ ขอขอบใจหลายๆเนาะก็บ่รู้สิเว้าหยัง ก็คำที่ไก่เว้าไปเนาะก็ เป็นคำที่เว้าไก่เว้าออกมาจากใจเนาะ ถึงสิเป็นคำ เว้าอวยพร เอ่อ ธรรมดาออกจากปากหรือจากปากไก่เนาะ แต่เป็นคำเว้าที่ไก่ออกเว้าออกจากใจ ก็บ่รู้สิตอบแทนเพิ่นจั่งใดเนาะนอกจากความดี แล้วก็ความอวยพรเท่านั้นเว้ย แล้วก็หลายๆหม้องหลายๆบ่อนเนาะ ให้ขออวยพรอวยชัยให้กันเด้อ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านบ่ว่าสิเป็น อ่า เพื่อนน้องหรือว่าพี่ ลุงป้าน้าอาเนาะขอให้ทุกท่านนั้นสุขภาพแข็งแรงเข้มแข็งแข็งแรง จงมีอายุมั่นขวัญยืน ฉันมาหยังอีกนี่แต่ละมื้อมันอยู่ตรงนี้พี่น้องเอ้ย
เอาไว้สบายดีพี่น้อง
<laughs> เป็น TikTok อีกแล้ว
เบิ่งนะเบิ่งหนัง
อืมหมกเขียดพี่น้องนะ อะไรจับเนี่ยบ่ฮอดมือบ่ไอ้ตัวเอง บ่ซะ
ไอ้เนี่ยบ่นักเนาะเฮ้ย
ปิดปิด
เออ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ จับผู้เดียวก็ได้ ยอมมันผู้เดียวนี่
อะไรเลือกเลยค่ะ สิบสองบ่ต้องยังมองไง มาจับปลาไว้โลด เอาแนมเบิ่งแนมเบิ่ง บ่ได้แนมแล้วตามขีดไปนี่แหละ เออเจ้าก็แนมเบิ่งตัวนี้มันก็ได้อีก เออ
เฮ้ยผู้สาวคือใส่เสื้อคือกันเถอะวะ สีเดียวกันอีก
ที่ตู้ในห้องเนี่ย
ขึ้นเสากลางแล้วบัดนี้
เอา โอ้อกไก่มันจะปิ่นเลยเนาะ
ฮะ
มันจะปิ่นเล็กเส้นนี้ได้
สั่งเขามีสามนายพี่น้องสามนายสั่ง ช่างไงชุดดำเนี่ยเชื่อมต่อ ช่างเชื่อม
เอาเลยเลยนะชนมันนะยิงกอง
เชื่อมทุกอย่าง
เชื่อมหลอดเชื่อม
<laughs>
เอามาใกล้ๆก่อน
สิไปใช้นะ
อ่ะลงมานั่นเสร็จ
ช่างเขาเชื่อมใจได้อยู่บ่เนาะ
บ่ได้
บ่ได้ <laughs>
ถึงบ่พี่ ฟ้าเลยจ้ะนะ กาดเลยกาดเลยวางลงเลย เออส่งมา เดี๋ยวก่อนก่อนตี
ก่อนมัน
ก่อนมันนู่นน่ะ
ฝนก็ไข่ตกนายเนาะ
พี่พี่พี่ก่อนตีนี่ ก่อนตีก่อนตี ห่วยรอเฉย
ฝนก็สิมาแล้วพี่น้อง
บ่เลยบ่ บ่ ให้จัง ม้วนบ่เขา ว่าเขา ทำได้แปดสิบแปด มาแล้วเขาจะมานำหัวที่ขึ้น เอา พันแปดสิบแปดเลยจำไหมลูก เห็นบ่บ่ได้อีซ้ำเล็กซิญูอ่ะนะเลือดเล็กเส้นเดียวหนึ่ง
บ่
อ่า
สั่งเพิ่มอีกจักเซนน่ะ
เลขหน้าแปดนี่
เอาสั่งเอาสั่งมาเพิ่มครับอันนั้น
แปดคูณสี่นะมันมีเส้นเดียวอยู่
เอาสั่งมาเพิ่มกับอันปันลม
สอง
ประชายเนาะ
สามสี่ห้า
หมูจักซื้อหยังดอกแต่เฮ็ดเป็น
<laughs> โอ้ยหลังเอาหมูถือ
หมูซื้อมัน
โอ้พี่น้องไอ้ฝนตกแล้ว
เอาจากโต๊ะซีญัวนี่นะ
นัวนะ
เอาข้างละ
ห้องละสอง
เล็ก
ห้องละสอง
ฮะ อ่าใส่ห้าโต๊ะข้างละห้าโต๊ะ
เอาขอให้แท็กตัวนั้นแหละทุกคน
เอา จักแต้มไม่ซ้ำได้แต่รุดปัดต้องเห็นนั่นแหละ เอาคือไม่ได้บ่ล้านก่อนดิ เนาะเอาช่วงไหนได้หลังก่อนต้นนี้รุดปัดมันก็ ก็คือว่าแล้วมันก็ สองหัวมันจับ
ขึ้นมาปานนี้มันฮักฮักเดี๋ยวตอดขึ้นแล้วนะตอก
น้อยไปซ่อนกันบ่เนี่ย แล้วบ่ได้เชื่อมเบิดน่าก็แต้มไม่สิแว่นได้เลย
มันบ่อยากไปนะแว่น
จ้างเพิ่นน่ะ ข้างละสอง
เจ้าไปใส่สาว เจ้าไปใส่ ไปยัง
โอเคเหรอ
อ่ะมีแต่หาเล็กเขาไปเหยียบนั่นตียกตัวนั้นขึ้น รับระดับนั้น ลอง ลองเอาเล็กลงมาไหลชิ้นงองเนาะ เล็กตัวนี้ก็ไปตากเนาะ
เอานะ เอาเล็กเส้นดูเล็ก ขา มาขาดเปิดมัน
ใจเย็นเฮียแล้วอยู่
ได้บ่
สอง
ขาดแล้วก็
สามมื้อให้มุง
โดยโดยโดย
มันประมาณ เอามาอยู่ในข่อยนี่
สวัสดีพี่น้องมากินน้ำกันได้นี่น้ำแดงนะกินอีกเลย
กินอีกแล้ว
จะไปเก็บหมกม่วงได้นี่ถ่ายโดล้มอยู่นี่
เอื้อยมายังเอื้อย
มาโหลดคลิป
อืม
นั่นแปลว่าอึดอยากสัญญาณ
อ่าอยู่ที่สัญญาณมันนั่น
อยู่นี่
ยายได้มาโหลดคลิปบ่
ฝากติดตามน้องร้อย
มายัง
มามามาว่าจะไปเก็บมะม่วงอะไปเห็นนิดหน่อยอะบอกท่านเขาก็ก็ออกมามานั่ง
ติดตามเลย ติ๊กต็อกไหนโมเมนต์ยัง
อืม
นี้
โอ้โห อันนี้มันกินดูโพะนี่กินตั้งแต่เช้าเลย อันนี้เนี่ยว่ามันกินตั้งแต่เช้าเลยมันก็ได้ไปใส่เดี๋ยวมันกิน
ปั่นเมื่อได้ได้กินอยู่
อ่ะ อืม
กูยังปะ
เด้อ คันผัวมึงเบิ่งกับฝากเงินมาให้หลายๆเด้อ คันผัวเบิ่งกันอยู่ในคลิปนี่ก็ ฝากฝากบอกผัวไหม
ฝากให้หน่อยนะเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ว่า สามีอยู่กรุงเทพพี่น้อง
สามีบอกฝากกับท่านผู้ชมแล้วฝากให้ก่อนเนาะ
เออคันสามีบอกฝากกันถ่ายผู้ชมฝากให้แน่นว่ะ
อืมฝากให้ใส่ในบ่มีเงินเลยพี่น้องเลย สิไปเก็บหมกม่วงมากินกับเขาวแล้วตอนเนี้ย
<laughs> เออ
เขาจะว่ามันกินหลายโพด
นี่เฮือนอยู่ข้างๆนี่พี่น้อง เนี่ยเฮือนมันก็ มันก็เลยมาอยู่นี่
มาอยู่ร้านป้าเนี่ยแหละกินฟรีพี่น้องเลย
<laughs>
เขามีเงินจะกินอยู่เนี่ย
อัน ที่มาโหลดคลิปนี่ก็มาใส่เข้านำได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าน่ะเฮ็ดบ่เป็นโง่แฮง
เดี๋ยวท่องกัน เดี๋ยวเจ้าก็เป็นเลยเพี้ยนไปเรื่อย
ใส่คำว่าโง่โลดพี่น้องภาษาไทยบ่แข็งแรง
เกิน
โอ้ยแล้วมันแล้วนี่ก็สิใส่บ่ไก่อีก
ไปบ่ยากไปทำ
บ่ยากดอกเราเป็นเราเฮ็ดให้ได้อยู่ อื้อเจเตียงไปสั่งแล้วบัดนี้
สบายดีพี่น้อง แย่งตลอดได้พี่น้องอย่าติดหน้าต่าง
เออ
ยันไว้ชิเยอะติดหน้าต่างเลยเลยมาศึกษาน้ำสั่ง
จะไหนเออ
ติดหน้าต่างบ่
ฝากช่องด้วยนะคะ
<laughs>
ฝากช่องด้วย
บ่ได้ไปใส่บ่มื้อนี้
บ่ได้ไปทางใดวันนี้
ฮะ
ทางสิไปไปไปทางเก็บบักม่วงเดียวเก็บบักม่วงกินกับข้าวเหนียว
<laughs>
เอาไว้ที่ว่า แล้วสิได้ได้
เอ่อฝนกำลังสิตกแล้วพี่น้องสร้างเฮาก็เร่งรีบแล้วบัดนี้มันเชื่อมบ่ได้ได้กันฝนตกนี่
เครื่องออกมาหน้าต่างมาจับ
ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องครับคลิปนี้ก็สิขอจบลงเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแรงสุขสุขคนเนาะฝนตกแล้วสร้างก็เชื่อมต่อบ่ได้แล้วเพราะว่าฝนลงเม็ดแล้วอันตรายเนาะพี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณหลายเนาะสู่หมองสู่บอนเนาะที่ติดตามรับชมคลิปไกลมาตลอดเอ่อขอให้ทุกท่านนั้นอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อขอให้บุญบุญรักษาสมองสุบอนสบายดีบ่พอจักเส้นก็บ่
เล็กนั่นสี่คูณแปดอ่ะห้าเซนแล้วก็สี่คูณสี่น่ะสามเซน
เออ เออ
ตามนั้นแล้วก็พวกแผ่นสีหนามันนี่ก็เอาหกแผ่น
เป็นละโอเค
เออ
แล้วก็มีแผ่นเอแล้วก็มีแผ่นเรียบนะที่เฮาสิเอามาใส่ตัวนั้นก็
เป็นเรียบ
อืม
ตอกที่หนา
ตอก
เงินบ่พอแล้วสินะ
ตอกนั่นนี่นะ
พ่อแล้ว
แล้วเฮาย่านคนสาดคนหัวลงเด้
<laughs> โอ้ยังเส้นสร้างไว้ก่อนเนาะ
<laughs>
<laughs>
เด้เฮาสิใส่หั่นก็สิบ่หลายแผ่นปานใดมัน
สร้างกัน
อืม
สี่ห้าแผ่น
น้อยใจแล้วสิเซ็น
เออ
ว่านี่แหละน้อยบ่น้อยก็งานที่เฮ็ดผ่านมาเขาก็ยังบ่ทันได้
จะสิไปจะสิไปหาอัน
<laughs> โอ้ยว่านั่นก็ถึงใจเฮาแล้วซะ
หมู่ถาม แต่หมู่ถามเขาก็ยังว่าจักเราสิให้หลายปานใด
เออถูกใจแล้วผู้สิเซ็นอยู่แล้ว ของบีมถูกใจป้าเด้อป้าผู้สิ
เออ
ไงก็ได้อันนี้นั่น
เซ็นให้
<laughs>